สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ วันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยผมพูดได้เลยนะครับว่าพิเศษจริงๆนะ ก็ ดูที่เห็นตรงนี้นะครับ มีชื่อว่า เบตงหนึ่งนะครับ พันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่งนะครับ ลูกนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับส่งมาให้เรานะ ลูกนี้นะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาให้เรานะครับก็ inbox มานะ inbox มานะครับ บอกว่า เดี๋ยวผมจะส่งทุเรียนไปให้ชิมนะครับอะไรเงี้ยนะผมก็เลยบอกว่าทีมงานก็เลยผมก็เลยตอบว่า ได้เลยครับงั้นผมขอประวัติด้วยนะ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาชิมกันวันนี้เขาส่งมาให้เรานะครับหนึ่งลูก มาจากเบตงนะครับ ใครสนใจเข้ามาดูใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับนี่คือพันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทอยประวัติให้ดูนะครับ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งวันนี้เริ่มเพิ่มสมาสมาชิกเข้าเยอะขึ้นนะครับสมาชิกเยอะขึ้นนะ ลูกนี้นะครับเป็นทุเรียนเบตงหนึ่งให้ดูสติ๊กเกอร์นิดหนึ่งนะนี่สติ๊กเกอร์นิดหนึ่งนะครับ จากทุเรียนไบโอเบตงนะครับ พันธุ์ทุเรียน สายพันธุ์ เบตงหนึ่งนะครับอันนี้ใคร capture ไว้ก็ได้นะครับอยากอยากจะกินอันนี้จากสวนคุณปรีชานะครับเห็นสติ๊กเกอร์ไหม อ่า คิว อาร์ code กันเองนะลูกนี้นะครับ ผมพูดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาให้เรา เพื่อนสมาชิกส่งมาให้เรานะครับบอกว่า เดี๋ยวจะมาให้กินกันนะครับแล้วก็มีเลยครับถ้าเรากินเฉยๆ ต้องรีวิวเลยครับต้องกินแล้วต้องโชว์ต้องกินโชว์ด้วยนะ เลยนะครับลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะอ่านประวัตินิดนึง
สวัสดีครับผมน้องหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ
อ่า ขอบคุณลูกค้าเพื่อนสมาชิกเรานิดนึงครับผมที่
ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามไลน์นี้ครับ
อ่าแล้วส่งมาให้เรานะ
ครับผม
อ่าผมอ่านประวัตินิดนึงนะนี่ผมผมใช้เครื่องอ่านนะผมถ่ายรูปไว้นะครับ นี่นะครับเบตงหนึ่งนะครับเป็นทุเรียนปลูกเม็ดนะครับโดยแม่ผมนะครับแม่ผมนี่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคำจากเจ้าของที่เขาพิมพ์ไว้นะครับผมจะพูดที่เขาพิมพ์ไว้นะเจ้าแม่ผมเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ โพสต์นี้นะครับ โพสต์ที่ผมอ่านเนี่ยมันเขาโพสต์มาเมื่อปีหกหนึ่งนะครับเขาโพสต์มาเมื่อปีหกหนึ่งอันนี้ปีหกสามแล้วนะ แล้วเอาเม็ดสองสายพันธุ์อะไรมาปลูก มาเขาบอกว่าแม่เขาจำได้อย่างเดียวนะครับว่ากินแล้วรู้สึกอร่อยมากเลยเอาเม็ดมาปลูกนะครับ แล้วก็ ทางนั้นสมัยก่อนนะครับทางอิสลามนะครับจะถามว่าถ้าสองรากสามรากเนี่ยรากมันจะหากินเก่งเพราะรากเยอะ ก็เลยปลูกไว้สามต้นนะครับแล้วก็โตประมาณเม็ดหนึ่งก็มาปาดนะครับทำเสริมรากนะ ติดสองรากนะครับติดสองราก ยี่สิบปีก็ไม่เคยกินเลยเพราะว่ามันไม่เคยออกดอกนะครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าไม่บำรุงแล้วเป็นต้นเม็ดด้วยนะ ก็จะออกดอกยากนะครับ ก็ในแล้วก็ ตายไปหมดเลยนะครับต้นรอบๆเลยเขาบอกต้นตายหมดโดนลมพัดนะครับเหลือต้นเนี้ยต้นเดียวที่ที่ยังหลงเหลือนะครับ แล้วก็ เอ่อคร่าวๆนะ แล้วก็เริ่มเริ่มออกลูกประมาณสัก ก็คือปีหนึ่งหกนะครับสองศูนย์หนึ่งหกเนี่ยสองห้าห้าเก้าเนี่ยก็หาความรู้เรื่องทุเรียนนะครับ เบตงหนึ่งเขาเลยเขาตั้งชื่อว่าเบตงหนึ่งนะครับก็คือได้กินปุ๋ยเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยออกดอกนะครับ ปีแรกก็ชิมกันอร่อยนะครับ แล้วก็ได้รู้จักประธานชมรมคนรักแห่งทุเรียนประเทศไทยนะครับก็ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับ ปีห้าเก้าก็ได้จัดส่งเบตงหนึ่งจำนวนห้าลูกไปให้คุณพีลองชิม แล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนสายพันธุ์ไหนเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าให้ชื่อเบตงเบตงหนึ่งแล้วกันนี้ผมอ่านคร่าวๆนะสรุปสรุปให้ทุกท่านเดี๋ยวไปอ่านในคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพื่อนสมาชิกเกือบร้อยกว่าท่านนะ ผมขออนุญาตดูใกล้ๆอย่างนี้
ลูกใหญ่ดีครับเบตง
ลูกใหญ่นะครับนี่
ลูกทรงสวย
อันนี้คือลูกที่เพื่อนสมาชิกส่งมาให้นะครับนะสวัสดีครับคุณโปรดไข้นะครับ นี่นะให้ดูถึงขั้วก่อนขั้วนี้เป็นลักษณะครับลุงหมูลูก
พวกคล้ายๆหมอนทองครับ
อ่าขั้วเหมือนทองคล้ายๆหมอนทองนะดูหนามดูหนาม อันนี้คือหนามของฝั่งนี้นะผมให้ดูหนามของฝั่งนี้เพราะว่าลูก
อืม อืม
มีหลายทรงนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆดูก้นของเขานะครับธรรมดาเนาะ
ธรรมดาก้นมนๆครับ
อ่าก้นมนๆก้นไม่ตุงลูกยาวๆลูกนี้ลูกยาวๆนะครับ
ก้นไม่ตรงครับ
ลุงหมูสรุปให้เพื่อนสมาชิกนิดนึงว่ายกขึ้นมาหน่อยครับว่า ยังไงดูจากลักษณะภายนอกครับ
มีลักษณะภายนอกเออลูกทรง เอ่อบอกว่ามีส่วนคล้ายยำมะหวาดมากครับ
อ่ามีส่วนคล้ายยำมะหวาดนะ
อ่าคล้ายยำมะหวาด
เดี๋ยวลองชิมดู นี่นะครับ เอาเลยไหมครับลุงหมูเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมดูซิว่าใครพิมพ์เข้ามาบ้างนะครับอ่าคุณดำรงศักดิ์สวัสดีครับผมคุณกวนอูสวัสดีครับ คุณวิทิชัยสวัสดีครับแล้วก็คุณปวดไข้นะครับสวัสดีครับผม เอาโอเคลูกนี้พันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่งจัดไปครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งมา ให้เราได้กิน ได้กรุณาเลยนะผมพูดใช้คำว่ากรุณาเลยนะครับส่งมาให้เรานะครับนี่คือลูกเพื่อนสมาชิกส่งมาให้นะ เพื่อนสมาชิกส่งมาให้นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศใกล้ๆอย่างนี้นะครับ กับพันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่งตรงนี้ ก็ใครที่ไม่เคยเห็น หรือไม่เคยรู้จักสายพันธุ์นี้หรือเคยได้ยินแต่ชื่อ นี่คือไลฟ์สด นี่คือไลฟ์สดจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ พันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทางเบตง ในของประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะผมพูดเลยพันธุ์ทุเรียนเจ๋งๆเยอะนะครับแล้วก็ จากที่กินหลายๆสวนเนี่ย
เบตงดังนะมีชื่อแยะหลายสายพันธุ์
เออมีหลายสายพันธุ์แล้วจากที่กินจากหลายๆสวนที่สั่งซื้อมานะครับ พูดได้เลยนะครับว่าเป็นสถานที่ ที่ทำทุเรียนคุณภาพเลยนะครับเพราะว่าตัดเปอร์เซ็นต์สูงนะครับลูกนี้ส่งมาถึงเราเนี่ยก็เรียกว่าพร้อมกินเลยนะ
พร้อมกินสุกพอดีเลยครับ
พร้อมกิน สุกพอดีเลยนะครับ
สุกพอดีแล้วไม่ยังไม่ไม่งอม
ยังไม่งอม
เนี่ยแค่สุกครับ
วันนี้ผมขอโอ้โห
โอ้นะรสชาติเลย
สีสวยอะ
รสชาติก็
สีสวยจริงสีสวยจริงวันนี้นะครับผมขออนุญาตไลฟ์เป็นแนวนอนนะ
โอ้เนื้อแห้งดีด้วยครับร่อนดีด้วย
เนื้อแห้งเนื้อแห้งร่อน
นี่ฮะเนื้อแยะเนื้อแยะด้วยครับเปลือกก็ไม่หนา
เนื้อแห้งร่อน ผมขออนุญาตดูเปลือกนิดนึงนะครับให้ดูเปลือกของเขานะครับอ่าเปลือกบางนะลูกนี้นะครับเพราะว่าต้นมัน มันมันตามประวัติมันมันอายุมากแล้วนะ
อืมจะเป็น
ออกลูกตอนยี่สิบปีอ่ะ
จะเป็นไอ้ยำมาหวานไม่หรือเปล่าดูนะเนื้อเนื้ออะไรก็คล้ายมากเลย
ขายยามาหวานนะ
<laughs> สีผิวอะไรก็คล้าย
ผิวคล้ายนะ
ลูกคล้าย
อ่าแต่เบื้องต้นนะครับถ้ามันเป็นต้นเม็ดเนี่ยมันคือมันก็เป็นพันธุ์อื่นละ
ใช่ฮะ
มันคือพันธุ์อื่นแล้วนะครับ ผมจะไปเอาต้นทุเรียนตอนเช้าวันเสาร์ประมาณหกโมงมีคนขึ้นไหมครับโอ้โห หกโมงยังไม่มีครับทีมงานยังไม่มากันเลยครับแปดโมงครับแปดโมงครับคุณวิทิชัยนะครับ ทุเรียนพันธุ์ไหนน่าลงทุนปลูกที่สุดครับโอ้โหลงลง
หมอนทองครับ
ลงทุนปลูกก็หมอนทองเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะเลย ลงทุนปลูกหมอนทองขายได้แน่นอนแล้วเป็นทุเรียนส่งออกด้วย นี่นะครับเปลือกบางมากผมอนุญาต นกหยิบก็ได้ใช่
ไม่อยู่ก็ส่งออกครับไม่เป็นไร
หมอนทองก้านยาวกระดุมพวงมณีนกหยิบชะนีพวกเนี้ยคุณจัดได้เลยกับกลุ่มหมอนทองหลักแล้วก็ปีห้าเบญจพรรณแล้วก็มีมูซังคิงอีกตัวหนึ่ง นี่คือ เบตงหนึ่ง
อืม เนื้อแยะครับโอ้เนื้อมาก
นี่ให้ดูเนื้อมากนะคุณดูโอ้ย
แห้งเนื้อมาก
เนื้อสุดๆเลยอะเนื้อสุดๆเลยอะ
เป็นก้อนดีกันดูนะฮะ
แล้วร่อนด้วย
แกะง่ายครับร่อนไม่หวงไม่หวงไส้เลยครับ
แล้วร่อนด้วย สองภู ซัดไปแล้วจะเต็มจาน สองภูจะเต็มจานนะครับ
อืม เนื้อฮะของปูเอง
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศใกล้ๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวไกลๆนิดนึงผมไปไกลๆนิดนึงผมขออนุญาตไลน์นี้เป็นแนวนอนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นคลิปวิดีโอเพื่อไปใส่ใน YouTube Channel ด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อนสมาชิกทาง YouTube บอกว่า อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแนวตั้ง <laughs> ผมก็ผมก็บอกโอ้
อ้าวครับ
งั้นผมจะไลฟ์ครั้งนี้เป็นแนวนอนนะครับ
โอ้
กับพันธุ์ทุเรียน
โที่สามแล้ว
เบตงหนึ่งนะครับ
โอ้เนื้อดีมากครับ
นี่ เออแต่เนื้อดีจริงๆนะ
มองดูแล้วก็อ่ะ เดี๋ยวได้ชิมดูรสชาติอีกทีแล้วก็
เปอร์เซ็นต์ได้มากอะเปอร์เซ็นต์ได้มากให้ดูใกล้ๆนะครับทุกท่าน
เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้แล้วถ้าตัดแกะดี
โอ้โห สวยจริงๆอะสวยจริงๆอะ
แกะง่ายครับไม่ห่วงไส้ครับไม่ต้องห่วงไม่ติดไส้
โอ้โหดูดิ ผมอนุญาตหยิบให้ทุกท่านดูนะ
อืม
เอาไหนดีเนี่ย อันนี้ดีกว่าเนี่ยให้ดู หางมันตรงนี้นะครับ
โอ้เนื้อหนาครับมองดูแล้วเนื้อหนา
เนื้อเนื้อหนาเนื้อหนาจริงเนื้อหนาจริง โอ้ซังเยอะด้วยนะนี่ทำทุเรียนกวนอร่อยเลยนะ ดูดิ เห็นทุกท่านเห็นไหมครับกับพัน อันนี้คือเบตงหนึ่งนะครับพูดถึงเนื้อเนี่ยมันคือ ได้ถึงความเป็นเนื้อเยอะเลยนะ
ไม่เยอะ
ร่อนร่อนนะครับ
แกะง่ายไม่หงไส้
แกะง่ายไม่ห่วงไส้
อืม แกะแล้วก็งัดเอาเนื้อออกมาได้เลยถ้าบางลูกก็ต้องชำแหละฝานแล้วฝานอีกกว่าจะได้เนื้อออกมา
ใช่ใช่นะครับ
อันนี้ก็แกะออกมาได้เลย
โอ้โหเจ๋งมากเลยอะ เนื้อมากจริงอะ อันนี้คือต้น อ่านประวัตินะครับผมพูดแล้วนะก็คือเป็นต้นเม็ดนะครับ
ต้นเม็ด
ที่กินทุเรียนอร่อยมาแล้วเนี่ยแต่ จากลุงหมูดูจากภายนอก คล้ายยามวาด
จะคล้ายมากครับ
คล้ายยามวาดเพราะว่าลักษณะผิวเขา
แต่เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อจะเข้มกว่าเยอะมากหน่อย
อ่าเนื้อเข้มกว่าเนื้อเข้มกว่ายามวาดนะครับ เนื้อเข้มกว่ายามวาด สีสวยปอกง่ายนะครับ อ๋อทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมนะทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นต้องเป็นพันธุ์อื่นนะเพราะว่าทุเรียนนะครับถ้าคุณเอาเม็ดทุเรียนไปปลูก
คุณเอาคุณเอาเม็ดพันธุ์นี้ไปปลูกก็ไม่ไม่ไม่เป็นพันธุ์นี้ก็กลายเป็นพันธุ์อื่น
ก็ไม่ใช่เบตงหนึ่งแล้วล่ะ
ก็ไม่ใช่ครับเป็นพันธุ์อื่นแล้วกลายพันธุ์หมดแล้ว
เนี่ยถ้าใครเอาเม็ดทุเรียนเบตงหนึ่งไปปลูกแล้วต้นออกลูกนะ
ไม่ได้เป็น
มันก็เป็นพันธุ์อื่นแล้วนะนะครับ
พันธุ์อื่นครับ จะต่างไปอีกครับ
คุณชัยชนะบอกลูกนี้ประมาณกี่ร้อยคุณชัยชนะผมบอกตรงๆเขาส่งมาให้กินฟรีครับ
ผมให้สิ้นปี
ส่งมาให้กินฟรีจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆเลย ส่งมาให้กินฟรีนะครับก็ inbox มานะครับส่งมาให้เพื่อนสมาชิกบอก เดี๋ยวจะส่งมาให้ชิม นะครับขอบคุณเลยพูดเลยผมรีบเลย
ขอบคุณมากครับ
ผมนี่รีบเลยนะ
ขอบคุณมากๆครับลูกนี้ถ้าซื้อก็เป็นพันครับ
อ่าเพราะว่ามันไม่ได้หากินง่ายนะ
ลูกก็ลูกก็ลูกก็หลักพันลูกก็หลักพันครับเป็นพันบาทครับ
อ่า ไม่ได้หากินง่ายด้วยนะ
ครับ
อ่าคุณ นิวุฒิบอกว่าแฟนผมชอบกินทุเรียนมากครับเลยอยากจะลองปลูกเองนะ
ได้เลย
คุณอยากกินแบบไหนมาหาเราได้
อืม
ชอบเข้มชอบกลางชอบเบาเดี๋ยวเราจะได้ เลือกว่าคุณจะปลูกพันธุ์อะไรไง
อืม
ถ้าคุณบอกชอบเข้มผมจะแนะนำเข้มเข้มเอ้ยคุณชอบดุดันด้วยไหมเดี๋ยวผมจะนำเข้มข้นบวกดุดัน
อืม
หรือคุณชอบกลางๆเดี๋ยวผมจะแนะนำกลางๆหรือถ้าคุณบอกว่าเอ้ยผมชอบกินน้อยๆเบาผมจะแนะนำประเภทนั้นให้เรากินมาเยอะครับ <laughs> เรากินมาเยอะเรากินมาเยอะ เราอธิบายได้ครับ นี่ชัดเจนนะครับนี่คือพันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่ง ทุกท่านร้อยกว่าท่านร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับ นี่คือพันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่งนะครับ ผมเข้าใจว่าผมเคยไปอ่านคอมเมนต์นะจะมีการขึ้นทะเบียนนะแต่ผมขอประวัตินิดนึงนะว่าอาจจะขึ้นทะเบียนหรือยังนะ แต่ที่แน่ๆนี่คือจากสวนของคุณอ่านี่นะอีกครั้งหนึ่ง ผมหยิบให้ดูเลย นี่นะครับจากสวนของคุณปรีชานะครับ ใครสั่งซื้อก็ลองไปเจ้าของสวนคุณปรีชานะเห็นไหม capture แล้วลองเอาไลน์ไปดูนะครับ นี่นะ ทุเรียน ไบโอเบตงนะครับพันเบตงหนึ่งนะ ผมปลูกหมอนทองชุมพรจะกลายพันธุ์ไหม
<laughs> กะ
ถ้าคุณเอาหมอนทองที่เป็นแบบเสียบยอดหมอนทองไม่กลายครับ
ทำเม็ดไก่
แต่ถ้าคุณเอา หมอนทองแล้วคุณก็กินเสร็จแล้วคุณเอาเม็ดมันมาปลูกนะมันกลายพันธุ์แต่ผมเข้าใจว่าหมอนทอง คุณได้เม็ดมาปลูกยากนะเพราะเม็ดมันรีบตายทั้งส่วนใหญ่
อืมเม็ดก็มี
นะเม็ดมาอย่างนี้นะครับขอบคุณส่วนนี้มาก ละเมียดกล้องใกล้ๆละเมียดกล้องใกล้ๆให้ทุกท่านได้ดูนี่คือ ลูกทุเรียนเบตงหนึ่ง นี่ผม น้ำลายฝ่อแล้วเนี่ยคือผมอยากจะกินแล้ว แต่ผมกำลังเล้าให้เพื่อนสมาชิกได้อยากจะลองกินเหมือนผมนะเดี๋ยว ผมจะให้ลุงหมูชิมเป็นคนแรกลุงหมูชิมเลยครับ
ชิมเลยเหรอ
ชิมเลยเพราะว่าผมอยากจะได้รับซึมซับความรู้สึกเดียวกับเพื่อนสมาชิกว่า
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
เป็นยังไงบ้าง ผมพูดเลยนะ
อืม
ผมเหมือนกับทุกท่านหนึ่งร้อยสามสิบท่านตอนนี้นะ
โอ้อร่อย
ผมไม่ผมยังไม่เคยกินในชีวิตนี้ผมยังไม่เคยกินเบตงหนึ่ง นี่ผมผมดูลุงหมูกินเหมือนกันนะ
หวาน หวานมันเหนียวนึบเลยเหนียวจริงๆ
ตอนนั้นเนียบๆเลยเหรอผมว่านี่
อืมเหนียวนึบเลย
อันนี้คือข้อมูลข้อมูลที่เราดูกันนะ
อืมนะมันเหนียวโอ้เหนียวเหนียวอร่อยอร่อยเนื้อหนาด้วย
ผมยังไม่เคยกินเหมือนกันนะผมยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ ดูดูดูเนี่ย
ธรรมดาปลูกเม็ดมัน น้อยต้นนั้นที่มันจะกลายเป็นในพันธุ์เนื้อหนานะมากมากปลูกเม็ดมันมากจะหุ้มเม็ดไม่มิดแต่นี่เขาเนื้อดีมากเนื้อเยอะดูนะ
โอ้โห เนื้อดีโคตรเลยเนื้อเยอะมาก
เนี่ย ดูเม็ดเนี่ยเนื้อดีมากเลย
อือหือ
เนื้อเยอะมากครับโอ้ปลูกได้ครับพันธุ์นี้ พันธุ์นี้โอ้โหดีเลย
ลุงหมูว่าปลูกได้เลยนะ
แล้วรส โอ้รสชาติอย่างนี้ใช้ได้ครับรสชาติดีมาก
ผมพูดเลยนะกับเพื่อนสมาชิกตรงนี้นะผมยังไม่เคยกินเลยนะ
อืม นี่ครับดูเนื้อ อ่าฝาให้ดูเนื้อครับเนี่ย
โอ้ยผมยังไม่เคยกินเลยนะ
อืม มันเหนียวครับคำแรกรู้สึกว่าฝักความหวานความมันความเหนียวเข้ามาเลยฮะ อืมเนี่ยนั่นเนี่ย เนี่ยฉีกนี่ไม่อยากหรอกความเหนียวนับเลยเนี่ย
อ่าลุงหมูชิมเลยครับ
ไปชิมชิ้นใหญ่ๆนะ อืม อืม
คำแรกรู้สึกครับความรู้สึกครั้งแรก
อืมอร่อยครับ
อ่ามีความอะไรก่อนครับ
ความหวาน
หวาน
ความมันความเหนียวหนึบ
อ่า
อร่อย
อร่อยนะ
ไม่น่า เขาถึงอยากให้เราส่งมาให้เราเราทานเนี่ยแต่ของไม่ ของเขาคุณภาพไม่เจ๋งขนาดนี้เขาก็คงไม่ให้เราไม่ให้เราส่งให้เรารับประทานนะครับ
อ่า
ให้เราทานดูแล้วครับโอ้ยคุณภาพดีครับขอบคุณมากครับส่งเรียน ดีๆอร่อยๆมาให้ทาน
สนใจส่งยอดไหม
ครับ
ส่งส่งใจ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณลุงหมูขอบคุณจากใจจริงเลยครับอร่อยจริงๆครับพันนี้ครับ
คุณคุณปรีชาหรือว่าเจ้าของสายพันธุ์สนใจส่งยอดพันธุ์ให้ลุงหมูพันไม้เป็นตัวแทนจำหน่ายไหมครับ
อร่อยมาก อันนี้ปลูกทำพันธุ์ได้เลยครับ
ผมทำพันธุ์ได้เลยนะ
อร่อยมาก
ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปติดต่อแล้วเนี่ย
ความขมความอะไรไม่มีเลยนะธรรมดา ธรรมดาทางทุเรียนทางภาคใต้เนี่ยมันจะพอเริ่มสุกมากมันจะติดขมนิดๆแต่นี่ไม่มีขมเลยนะสายพันธุ์นี้ดีมากครับ
นี่ผมผมพูดเลยนะผมฟังกับทุกท่านเลยนะผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
มันเหนียวมัน มันเหนียวแบบนุ่มแบบละลายในในปากพูดง่ายๆฮะ ความมันเป็นเนื้อครีมมาก อ่ะลองชิม
อ่าโอเคอันนี้คือผมแล้วนะ
แล้วหวานเข้มข้นเลยครับ
ผมจะพิเศษกับทุกท่านตรงไหนรู้ไหมครับเพราะว่ามันอยู่หน้าผมนี่เองนะครับ
หวานเข้มข้นเลยครับไม่ใช่หวานอ่อนๆนะครับเป็นรสชาติที่เข้มข้นด้วยครับ
ผมจะกินละผมกินละ อือหือ
หวานเจี๊ยบเลยครับ อืมอร่อยมาก โอ้
อือหือ
ทานแล้วติดใจเลยครับ
ผมผม
แต่ลุงหมูทานมากไม่ได้ครับตาลขึ้นนะฮะขออนุญาตเลยว่าอย่าไม่กล้าทานมาก
ผมจะ ผมจะละเมียดนิดนึงนะ
นะ มันเหนียวมันครีมนะ
ครีมเหนียว
เหนียวอืม
คือหวานหวานเข้มข้นมากนะ
หวานเข้มข้นหวานจัด
ความหวานเนี่ยหวานจัดเลยนะ
อืม
หวานจัดจริงๆหวานจัดจริงๆนะครับขอขออนุญาตชิมให้มันหมดลูกนะครับ
หมดเม็ดก็คู่นี้ก็อิ่มแล้ว
อือหือ
เนื้อแยะ อืม
คือมันว้าวมาก มันเป็นครีมเหนียวอะ
ลูกน้ำหนักก็ดีลูกก็ใหญ่เลยอันเนี่ย
ลูกใหญ่ด้วยลูกใหญ่ด้วย
โอ้ลูกน้ำหนักใช้ได้เลยฮะ
อืม
อืม
อือหือ
โอ้ เจ๋งเจ๋ง ขอบคุณมากครับ
อืม
หาของอร่อยอร่อยให้ทานครับ
ผมขออนุญาตวางไปให้ดูนะผมกินแล้วนะขออภัยนะ
อืม แต่เม็ดนี้ปลูกไม่ได้ครับเม็ดนี้รีบ
อันนี้ลิอันนี้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ดูคือเม็ดของอันนี้นะ
เม็ดนี้ปลูกได้ก็ได้
อ่าเป็นคือเม็ดของเขานะแต่คุณเห็นเม็ดไหมแต่เนื้อมันเนี่ยโคตรเยอะเลยอ่ะ เอ่อลูกนี้ประมาณเท่าไหร่ ต้องบอกว่า ลูกนี้ไม่ได้ซื้อครับ
ตรงนี้ถ้าซื้อก็หลักพันขึ้นครับไม่ไม่ต่ำจากพันกว่าบาทครับตรงนี้ก็อยู่ประมาณสามกิโลเศษๆนิด
อืม อืม
ประมาณสามจุดสี่
อืม
สามจุดห้านะครับน้ำหนักครับ
โคตรฟินเลยอ่ะผมพูดจริงอ่ะ คือไม่มีความขมไม่มีความอะไรสักอย่างเลยอ่ะ คือแม่ง อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยหนึบเลย
คือมันนัวมากผมพูดจริง
นัวมันหนึบมันนิ่มมันพูดไปถูกครับอร่อย
อันนี้ไม่ใช่ว่าผมอวยเพราะว่าเขาส่งมาให้กินฟรีนะ
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เราพูดตรงตรง
อันนี้ถ้าอร่อยเราก็ต้องชมจากใจจริงว่าอร่อยถ้าอันไหนไม่อร่อย
ๆอืม
เราก็ต้อง ไม่ได้ชมเขาแล้วครับเพราะเราจะฝืนธรรมชาติไม่ได้ครับถ้าอันไหนอร่อยต้องบอกอร่อยครับแต่อันนี้อร่อยจริงๆครับเนี่ย
อืม
ตัวเนื้อฮะ
อือหือ
อืม เหนียวหนึบไปเลย
เนี่ยดูคุณดูเลย
ทุเรียนอ่ะ
นี่เม็ด
มีความมันความเหนียว ความหวาน อร่อยทุกตัว
ครับผม
หวานมันเหนียวหวาน
อ่า
บางท่านพันหวานแต่ไม่เหนียวเนื้อเล็ก
ครับ
ก็ ไม่หนึบอะฮะ
ไม่เหน็บนะ
ก็ทานได้แต่ไม่อร่อยไม่อร่อยเท่าที่ควร
ใช่
เอาทั้งหวานทั้งมันทั้งเหนียวเนี่ยสามตัวนี้เข้ามาอยู่ในเม็ดเดียวในลูกนี้แล้วก็สุดยอดทุกตัวครับ
สุดยอดสุดยอดจริง
อืม
ให้ดูอีกครั้งให้ดูอีกครั้ง ถ้ามาที่สวนจะได้ชิมไหมถ้ามาสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ไม่ได้ชิมแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มีต้นพันธุ์ด้วยนะ
ครับไม่มีครับ
อ่าเพื่อนสมาชิกส่งมาให้กินจริงๆขอบคุณอีกครั้งเลย สั่งได้ที่สวนไหนครับเพิ่งมาอ่ะเดี๋ยวเปลือกนะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
นี่อย่างเงี้ย
ขออนุญาตนะ โอเคโอเคโอเค
ที่ ชาอะไรที่ยะลาอะไรตรง
โอเค อ่า ใครสนใจคุณ capture เอานะผม ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาอยู่แล้วนะ
สั่งเขาเป็นผักผักผังคุณสั่งเขา ถ้าเขามีส่งให้คุณนะคุณไม่ผิดหวังเลยครับ
คุณ
อร่อย
อ่า คุณประกาศสิทธิ์หรือทุกคนที่สนใจนะ คุณ add ไลน์นี้ผมเขาจะผมจะ คือของดีต้องต้องแนะนำของดีต้องแนะนำ ชัดไหม ชัดไหม คุณ capture ไว้นะ คุณ capture ไว้แล้วคุณก็เอามือถือหรืออะไรก็ได้อีกเครื่องหนึ่ง คิว อาร์ code ไปหาเขาได้เลยนะ อันนี้ของจริง แล้วผมพูดเลยนะครับว่า อันนี้ของอร่อยจริงด้วยแหละกินครั้งแรกเหมือนกัน กินครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเรียบร้อยนะ รสชาติลองแคปครับดูนะครับ หยิบให้ดูหยิบให้ดู
เนื้อเป็นเนื้อเลยครับเป็นก้อนเลย
เนื้อเป็นเนื้อจริงๆ คือมองภายนอกลุงหมูบอกว่าคล้ายๆยำมะหวาด
คล้ายๆยำมะยำมะหวานครับผิวเผลผิวเผลลูกตรงคล้ายมากครับ
คล้ายๆยำมะหวาดนะครับ แต่
แต่เนื้อเนื้อเนื้อไม่เหมือนครับรสชาติไม่เหมือน
เนื้อไม่เหมือน เนื้อไม่เหมือน
เนี่ยรสชาติไม่เหมือน
คนคนละแบบจริงๆคนละแบบเลย
อืม
คนละแบบเลย
เนื้อรสชาติไปคนละคนละแบบนะครับ
คนละเรื่องเลยอ่ะ นี่นะแล้วคุณดูเนื้อดิ นี่ อร่อยจริงๆพูดจริงๆผมกินอีกเม็ดแล้วกัน
อืม
ระหว่างที่ ทุกท่าน อื้อหือ อื้อหือ หนึ่งคำยังไม่เจอเม็ดเลยเนื้อเยอะมากลุงหมูลองเลยครับ
ไม่เอาแล้วครับเดี๋ยวรู้อื่น
ลุงหมูโกนน้ำตาลขึ้น
<laughs> หวานมากเลยมันหวานจัดเลยน้ำตาลมันเยอะ
อื้อหือผมพูดจริง ผมพูดจริงนะครับว่า เฮ้ยมันอร่อยจริงนะแล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่เรากินครั้งแรกด้วยนะ คือเป็นเป็นการกินครั้งแรกที่ ผมใช้คำว่าประทับใจนะ เพราะผมเข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกจะต้องเฟ้นมาให้เราแล้วล่ะ <laughs> จะต้องบอกว่าเอาตัวท็อปตัวดาวมาให้เราแล้วแล้ว การที่เฟ้นลูกนี้มาให้เรากินให้เพื่อนสมาชิกทั่วประเทศดูผมใช้คำว่า คะแนนมันเต็มสิบจริงๆนะคะแนนมันเต็มสิบจริงๆสำหรับลูกนี้นะ เราคุยกันที่ลูกนี้นะครับคะแนนเต็มสิบจริงๆเนื้อความเข้มข้น มันสุดๆจริงๆกับพันธุ์ทุเรียนเบตงหนึ่ง อื้อหือ ผมขอเงียบแป๊บนึงผมจะกินเม็ดนี้ให้หมด หมูยกขึ้นมานิดนึงครับกับถ้วยนี้จานนี้
กินไปสาม
สรุปนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงครับขึ้นมาอีกนิดนึง
กินไป กินไปสามเม็ดแล้วครับ
สรุปนิดนึงครับลุงหมูเป็นไงบ้าง
สรุ โอเคครับพันธุ์นี้ถ้ามีสายพันธุ์มาครับทำไมมีสายพันธุ์ คือว่าทำพันธุ์ได้เลยพูดง่ายๆทำพันธุ์ปลูกได้เลยครับพันธุ์
อ่า ทำพันธุ์ปลูกได้เลยนะ
อืมทำพันธุ์ปลูกได้เลย เนื้อแยะรสชาติดีมากครับ
สงสัยเราต้องไปขอพันธุ์เขาแล้วเนี่ย
อืมแจ๋วเลย
เขาจะให้พันธุ์เราไหมเนี่ย
ดูฮะเนี่ย
<laughs> จริง
กินไปสามเม็ดเนี่ยยังเหลืออีกเนี่ยเกือบสองโลนะโลกว่านะฮะหนักตับเลยเนี่ย
สองโล หนักเติ้มจริงๆหนักเติ้มจริงๆนะครับโอเค ผมขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆเลยที่ ให้เราได้กินแล้วให้เราได้กินให้เพื่อนสมาชิกทั่วประเทศได้ดู ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่อร่อยของบ้านเราเลยนะ
ครับอร่อยมาก
สรุปนิดนึงครับเบตงหนึ่งน่าปลูกไหม
โอ้โหน่าปลูกมากๆครับ แต่มีสายพันธุ์มันไม่มี
แต่เราไม่มีสายพันธุ์นะ
เราไม่มีสายพันธุ์ครับน่าปลูกมากๆครับ
ผมพูดเลยนะ ผมพูดเลยนะครับว่า คุณไปกินคุณไปสั่งซื้อได้เลยดีกว่าผมพูดได้เลยคุณไปสั่งซื้อได้เลยอันนี้ไม่ได้เชียร์เพราะว่าเขาส่งมาให้เรากินฟรีนะ
อืม
แต่มันอร่อยโคตรๆเลยผมพูดเลยมันอร่อยจริงจังด้วย